เออเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสดงดงามขาวจั๊วเลยบัดนี้ เบิ่ง งามคักงามแน่เบิ่ง เฮ้ย งามวะ
งามจ้า
สวยสดงดงาม
ป้าพี่น้องสมุยเจอเห็ดไข่ดอกบางไง เอาเสียมซับเอาเลย มึงเนี่ย
อ่า
อือหือ
มึงเห็นเนาะ
แมนป้าก้านยังแน่นๆนิบๆเลยมึงเนี่ย บ่งกัดไปจักบ่งจักอีหยังแหละ
เท่าเหรอ
มันแมน โอ้ยังแข็งอยู่ได้
เออ
สวยมาก
ฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่คู่สู่คนคือเก้าครับผม
จ้าสวัสดีค่ะมื้อนี้สมุยมากับ ดอกเฮ็ดหนึ่งดอกจ้า เขาจะไปป่าหน่อไม้เนาะ
บรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก้าละ
แมน
เห็นเฮ็ดเก่าเฮ็ดคือเก่า
จ้า
มาหาหน่อไม้ครับ
ขามห่วยมา <laughs> มาเห็นเฮ็ดสะอยู่พี่น้องสงสัยบ่งกัดเพิ่น
ไป ดอกแรกแห่งหมานนี่เนาะ
จ้า
อุปกรณ์ก็พร้อมลุยครับคือเก่าเหมือนเดิม
ป๊าด โพดโพแล้วพี่น้องมึงเนี่ย
เดี๋ยวออกออกเป็นบางกอเลย
อือหือ อือหือ
โอ้ซะจังวะ
โอ
โอ้
้
นะ
สวยๆเลยจ้า
งามครับ
นอนี่สำแขนสมุยใหญ่กว่าแขนสมุยพร้อม อือหือพี่น้อง สวยเด้
หน่อไม้ไรงามๆหวานหวาน
จ้า โอ้
กำลังขึ้นเนาะ
แมนนี่พี่น้อง มาแบบคุดนี่มันจะหวานจ่วยๆ อือหือ มันชุ่มแก่เนาะ
โอเคแล้วนั่นล่ะเออ
ว้าวพี่น้อง มีแต่ยอดสวยๆเลย
อยู่เลิกกลางกอ เอาซับเอา
อือหือ
บ่ว่าน้อยบ่ว่าใหญ่บ่ว่าโพหรือบ่โพเอาหมดมื้อนี้ ซับยาก อ่าสวยๆ
มันอันนั้นมันสั้นมันเลยเอายาก
เออ เหาะเหินในอากาศแล้วมื้อนี้ เออกวะ
อืออย่าไหลลงนะ อืใครแต่ไปคาอยู่เนาะ ลงไปเอาก็เด้อ
อยู่หิมห้วย มันเอายาก
มันสั้นถ้าพอข้าไม่ไผ่สมุยก็สิตกลงหวยหมดเลยนี่
ฮะกลางเดือนหน้า เต็มๆเลยล่ะป้านี่นะ ช่วงนี้มันยังบ่ออกดอก ออกเป็นบางกอละเล็กๆน้อยๆเนาะ
แล้วมาหาเขี่ยเอา
อันนี้นางดินของแท้
อือหือ ขาวแห้งพี่น้อง
เออ กัวกัว อาจารย์
อือหือ
โอ้
พี่น้องหน่อขาวค่ะ ขุดเอาได้นี่สมุยสิเห็นแค่นี้ เห็นแค่ปลายมัน ถมไว้ เผื่อแหนงมันติ่งมันแตก อือหือ กำลังพุดโผล่พุดโผล่ ขอสูบก่อนเด้อ
อืมโชว์งามๆ ขาวจั๊วเลยเนาะตรงนี้เนาะ
พี่น้อง
เอาเลย
อืมกำลังขึ้น เกือบเป็นซับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตั้งรักก่อน อืม
อือ
ว้า
อย่างงาม
อืม
เดี๋ยว
อือหือ
เลย พอดีงาม พอดีแกงแซ่บพอดีหวาน
สมุยมาแบบคัดเอา อวบๆเลยจ้า อืมผู้สาวสิบแปดสิบเก้าจ้าอวบๆ อือหือ
อืม
ป้า ต้มหวานจุ่ยๆ
อืม
สมุยมักแบบนี้ต้มจ้ำแจ่วพี่น้อง ปลานี่เขามา มันก็สิหกในจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่า อือหือ
โอ้สวยงาม อืม นี่แหละครับ
พุ่งดุงเลย ป้า พี่น้อง หน่อสวยๆงามๆสมุยก็จะเอาไปต้มจ้ำน้ำพริกกะปิเด้อจ้า อือหือ
ถือว่าเป็นตะปูมันเนาะ
อืม
มันแตกติ่งอันนี้เนาะ โชคคนทางนี้ เอาละนี่ เอา สวยๆงามๆ เอาลงลึกเด้อ
มันหมดเลย
มันแล้วเอาสำหรับแต่อันนี้ขาวๆเนี่ยเออ
อืม กันนั้นแล้วมันหมดมองโค้งมันเลย
นั่นละ
อื้อหื
โอ้ย
องามแฮง อือหือ
อืม
สาม
อ่ะ
อือหือ พี่น้องไม่งามค่ะพี่น้อง สมุยคุดบ่ได้ตัวนี้เลยให้พ้นคุด ตัวใดสมุยคุดได้สมุยสิคุดเอง สมุยหมักคุด แห้งเป็นหน่อแห้งอยากคุด แต่ว่าตัวนี้มันคานี่กับสมุยได้นั่งอยู่เทิงกอไผ่พี่ได้นี่
โอ้
ป้า
ย เอาหนึ่งหนอ
อยู่นี่สี่ มันมีสี่ได้
ได้บ่ตัว ได้คือกันเนาะ
อืมขุดดินเอาเออ พี่เจ้าต้องซับทางเทิงสิบ่ได้บ่
งัดเอา
เออเอาเลยอืม โอ้
โอ
เอ้า
้ เสียดายสิ
เจ้าเฝ้าฮักโพดมันยังพันได้หลุด
อืม เอาตัวนี้ตัวนี้
เสียดายดี หน่อปลาขาวๆหนึ่ง
ตะปูอยู่ตัวมันอ่อนอยู่เลย
เอาตะปูมันยาวไหนมันเป็นตะปูสั่นได้มันขึ้นอยู่น้ำเฮาซับนะ อู้งามค่ะพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้นะเอายาก
ซับเลย อืม อืม
มันเอายากมันคากอโอ้ย้เสียดายดิ
โอ สวยมากปกติมันจะได้สี่หนอ
พอดีคำ
ตัวหนึ่งยอดหัก
นี่พี่น้องเอ้ย พอดีคำ <laughs> ถือว่ากอนี่ได้หลายอยู่เนาะ
แม่นดึกออกมาเด้อพอเดียวจ้า แตกตุมุติมิ
งามเนาะ
งามค่ะ
โคตรเจ้าเนี่ย
งามเฮง
คักคัก
มาสมุยสเก็บใส่กระสอบ เก็บใส่กระสอบเด้อพี่น้องเอ้ย ยุงยุง ยุงกับบินวีวีอยู่ ทากระยากันยุงยังเอาอยู่เลยพี่น้อง อือหือตะปูนะหักแท้ โอ้โหสวยๆเลยจ้า ไป อืม ป้าพวกนี้กำลังขึ้น โอ้กำลังขึ้นหลายดี ตุมุติมิ
มักตะปูแล้ว
ตะยังกะเอา
เสียมก็จะได้ไป ผลไม้แล้วไปรับไม้แล้วบ่ได้
ตัวเล็กนะมันเข่าพร้อมจั่วจั่วจั่ว
เข้าแต่มันอ่อนอยู่ว่ะงัดบ่ได้
ซับอีกไง อืมให้มันขาดเนี่ยเนาะ อืมงาม
เออ
จังสิได้งามนี่
นี่แหละมาซับทางนี้
ป้าบางนี่ นี่อืม โอ้เอาก็ได้แป๊บเดียวนี่
เอาก็เอา
นี่ มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นเลยสวยกระโดด
อืม โอ้อ่อนๆพี่น้องเอ้ยพวกนี้
อ่อนแล้วเจ้าของทรัพย์อ่อน
นะสองหน่อพี่น้อง สองหน่อนี้ก่อน
งามดีพี่น้อง
ตรงนี้
มึงเนี่ย
อ่อนๆ
ว้า
อืมขาวจั๊วะ
ว
นะอีกหน่อ
นี่ยังอีกหน่อหนึ่ง
อืม
อือหือ ว้างามคัก จะเอ๋ นี่หน่อนี่
โอ้สองโลพี่น้องเลย
นี่นี่หน่อนี่ฮะ อือหือ
มันสิได้ สั่นในยาวสั่นในเบิ่งเด้อ
เอาลึกๆหน่อยเด้ออย่าเอาตื้นเลยนะ
เออนอนั่งดินราคาจั่วนี่
เอาลึก
ว้า ได้มันบ่ล่ะ
ๆได้ขุดเอาเลยมันดินอ่อนอยู่
อืม
ขุดเอาเท่าที่ขุดได้
อืม อืม ถือว่าสวยงามพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มันซ้อนซัด
ป้า
งามห้อยหัวถึง งามเนาะ
งามคือสมุยนี่นะ
โอ้ให้หักออกเลยเฮ้ย
เนาะพี่น้อง อืม
หักเลยป่ะเนี่ย โอ้
อื้อหือ ป้า อันต้มกับเปลืองฟืน <laughs> นี่เอาหน่อยนะ
อยู่ซอกอยู่ลึกมองเอายาก
อืมมันจะเอายากนะไม่ไรนะมันลุก
อืม
จัวเออนั่นนี่นะไหม มันสมกับ้
เอ ย
แห้งที่อันนั้นไหม
งามงามงาม
อื้อ หือ
ล้างล้างล้าง
สวยงาม
เออเบิ่งพี่น้อง สวยสดงดงามขาวจั๊วะเลยบัดนี้ นี่น้องงามเนาะ
บ่
เอ้าเบิ่งนี่น้องขาว ล้างให้มันขาวๆเอามาล้างซะก่อน เบิ่ง งามคักงามแน่เบิ่ง เอ๊ะ งามวะ
งามค่ะ
สวยสดงดงาม เจ้าน้องงามมั้งเสียง ฮะมื้อนี้ก็ซ้ำนี้นะพี่น้อง อันนี้มันออกใหม่
จ้า
แต่เขามาหาลองเบิ่งแต่ว่าก็ได้เกินคาดเนาะ
แม่น
ได้เป็นสอบบ่ได้ล่ะ มื้อใหม่เจอกันใหม่ครับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ สวยๆงามๆ